ญี่ปุ่นกับซาบูฮาร่า เปิดตัววันไหน
อืม เอาไว้จบท่อนเลย
ทำ cover มาดิ
เออ cover cover cover
สู้ดิสู้
อะไรอะไร
ช่วยเร็วเร็วหน่อยนะ
เสียงหวานสุดอะ
เหมือนแบบเหมือนแบบช่วยเร็วเร็วหน่อยแล้วก็เว้นแป๊บนึงนะ
นะ
นะ
เขาสายแล้ว
ใส่แบลจริงเพลงอะ
เนี่ยวันก่อนแซวอย่างเงี้ยจะถีบละ
คนนี้ คนไหน คือว่าเธอ
คำว่าเธอ เธอ หวานสุดอะตอนหลังอะ
คือต้องทำ
เซล
inner แอบแบลด้วย ไม่รู้ว่าตอนถ่ายนี่ผูกแกะสองข้างหรือเปล่า
ไม่น่าพลาดนะจ๊ะ
นี่ไงกล้อง official
หลบหลบพี่มิ้น
เอาละค่ะ
เชิญค่ะ กล้อง official เชิญ
หลบไปต้องกระโดดออกไป
กองกระหลัวเนี่ยหลบ
เมมเต็มแล้วค่ะ
พี่มีเมมบอกปะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นพี่นันพี่นันช่วยเร็วเร็วหน่อยนะ
วันนี้มาคนเดียวทำทุกงาน เงาเงาอ่ะ
เหงาเหงา
เหงาเหงาอ่ะ
ช่วยใครกู
เหงาเหงา
น้องเหงา
เมื่อวานเป็นไง
ฟังเสียงแล้วแบบอืม
เมื่อวานเป็นไงไปออกรายการคสชมาเลย <laughs> ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ออก
รอดูก็ไม่ได้ดู
เออมันไม่มีหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่มีไม่มี
คสชมาพอดีลุงประยุทธ์มาพอดีพบประชาชน
มีถามได้ได้ดูปะอ๋อคสชมา
คสชมาจะดูไงรออยู่ก็เป็นชั่วโมง
ถามว่า
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรอดูดิยัน
อยากเข้าใกล้สักคน
คนคนน้องมี
นั่นไง
คนน้องมีนะน้องมี น้องมี
กูว่าความรู้สึกว่า
หมดไหมหมดไหมบัตรที่แจก
มีมันจะเต็ม
เหรอ ใบ
เหลือหนึ่งใบ
โอ้ยเสียดายพี่มินไปดิ
เห็นแบบว่า รู้ว่าถามฉันทำมาทุกคัน af10
เหรอ
ไปคุณไปคนเดียวเลย ที่ไหนสีลม
เข้าหมู่บ้านแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆอ่ะหลังที่มีรถจอดเยอะๆอ่ะมีคนซื้อของเยอะๆอ่ะพี่นัน
กินเจยืนอยู่อะ
กินเจกินเจ
พี่นัน ช่วยเร็วๆหน่อยนะ
แต่
ใส่ไม่ดี
เซลเข้ามา
อะไรวงเวียนอะไร
โรงเรียนอะไรไม่มีโรงเรียน
นี่ไง
นี่ผ่านหน้ากูไปบ้างเนี่ยเมื่อกี้
เออผ่านหน้ากูไป
ผ่าน พี่ไก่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 
มา
เกินเกินพวกเราแหละจ้องหายขนาดนั้น
นี่น่ารัก
เฮ้ยกูถ่ายไว้มันไม่เห็นตอนแบบ
น่ารัก
นับจากซ้ายมืออะ